ฮัลโหลทุกคน ไปไหนกันหมด กระเป๋ามาแล้ว คนอยู่ไหนเอ่ย
เราเตรียมจะเล่นน้ำกันแล้วครับ
เตรียมหรือยังคะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
โอเคค่ะ นี่คือที่พักของเราเนาะคืนนี้ เป็นห้องแบบ Pool Access เนาะ สวัสดีค่ะ
ไปเล่นน้ำกันได้แล้ว
ค่ะ
ไปดูสระว่ายน้ำเร็วสวยนะ
โอเคค่ะ ตรงนี้เนาะเดินออกมาข้างนอกตรงระเบียงก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ มีทางลงจากห้องลงสระได้เลยเนาะ ฮัลโหล ไปค่ะ
เปลี่ยนชุดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันเนาะ แล้ววันนี้เราที่ขาดไม่ได้คือ แสดง เราเอาเจ้าสิ่งนี้มาด้วยค่ะ
สบู่
ซับบูของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่น ตรงสระว่ายน้ำกัน เปลี่ยนชุดก่อนนะ